เดี๋ยวนะ
ปิงสองร้อยสามร้อยกว่าๆมันยิงโดนได้ไงวะ
อ้าว อ้าวคุณโอฟินไปไปแล้วเย่แล้วคุณจะคุณกันขอโทษ
กูเห็น
เฮียคุณโอฟินโดนไปแล้วกู ทำอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บ
แม่งมา
เฮ้ยจุ๊บปุ๊บเนียนเนียน
เย็ด
เนียน
อ้าว
อย่างนี้ก็ได้
อ้าว
เอาเอาไงดี
อันแอนกัน
เฮ้ยกระโดดใส่เข้าไปเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่โดนมันช็อตไปก่อนไอ้ไอ้กันเริ่มเป็นติ้ว
โดนเขายิงคืน
มันช็อต เฮ้ยเหมือนมัน
ไม่ มันเหมือนรู้อะกะ โปป่ะวะ
เออใช่
เหมือนมันรู้เลยนะ
ปืนช็อตไฟฟ้าดักอย่างนั้นอะ
ทำไมมันดักกันเนาะกะ
โนวา
ตั้งแต่ตอนที่แล้วเนาะ
อ้าวยิงไปมองมาซ้ายนานวะ
คลิกขวาเลย
สองสาม
ดับดับปืนเราลงดับปืนเราลง
ครับเอาละครับเขียนเลย
ปึ๊บ อ่า
ครับอ้าว
เอา <laughs> ไม่ได้ทำอะไรเลย
ที่คอโยนไปที่
เอ้ยโยนไปที่บี
โยนไปที่
ดีคอยครับ ดีคอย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 
มีคอยแอพาร์ตเมนต์เลยนับสามสองหนึ่งโยนพร้อมกัน
เราสมาคม
นับสามสองหนึ่งโยนพร้อมกัน
สามสองหนึ่ง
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 โยน
ไป
เลยมั้ง
ตอนอยู่นี่
อุ้ยไปแล้วอ่ะ
อุ้ยไปแล้วอ่ะ
อ้าวรู้
หน้าหน้ามีตัวนึงครับ
มันรู้ได้ไงอ่ะ
เหมือน
อืม
นี่อะไรครับเนี่ย
<laughs>
ออกแล้วครับไม่เป็นไรครับมาเลย
เฮ้ยหลังมาว่ะ
เฮ้ยหลังมาว่ะ
เฮ้ยคิวได้ไงวะ
อุ้ย ฮะ รถตะขาบน้อยมากมันคืออะไรตะขาบ
อุ้ยยิงไม่ตายเก้าห้า
อุ้ย เก้าห้า
เอ พีไหมครับ
ไม่ไม่ครับเล่นเลย
เดี๋ยวตื่นไหมผม
ไม่เล่นเลยเล่นเลยครับ
ไม่ไม่ครับเล่นเลย ไม่เล่นเลยเล่นเลยครับ
อืมไม่ใช่เลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่เห็น
ไม่เห็น ไม่เห็นสักคน
กูเนียน
เอาเอาไอ้นั่นก่อนครับเอาไอ้นั่นอะไอ้นั่นอะไอ้ ไอ้ซ้ายมืออะไอ้ซ้ายมือที่เดินนะครับน่าจะไปนานแล้ว
อุ้ย เอาเอา
อุ้ย วันเดือนวันเดือนนี้
เอา เอาเอา
เอา ไม่ได้
เย้เย้
อากาศ
กล้ายิงอะไรกล้า
กล้ายิงอะไรกล้า
กล้าคนอ่ะ
แล้วจะตกอะไรจริงจัง
โอ้ย
เก่งมากเก่งมากมาเลย
เก่งมากเก่งมาก
อุ้ยอุ้ยเอ้า
มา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 
ไม่เห็นไม่เห็น
มามา
อุ้ยอุ้ย
ไม่เห็นอุ้ย
เอ้า เอ้า
ลูก อยู่หลังนี่
มันไม่เห็นพี่จริงๆเหรอเนี่ย
แล้วมันยิงผมทำไมวะ
อุ้ย เมื่อกี้ไม่เห็นอะ
อุ้ย นี่ไม่เห็นอ่ะ
เป็นไปได้ยังไง
เป็นไปได้ยังไง
เมื่อเมื่อกี้ลุกขึ้นอยู่นะ
แม่เห็นวะ
แมตช์ตัดสิน
เป็นไปได้จังได
เอาเปล่า
เป็นไปได้จังได
ที่เดิมเห็นไหมครับ ไอ้บ้าเฮ้ยตรงตรงนี้เห็นครับ ตรงนี้เห็น
ทำไมแหลกจัง
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไหมครับ อยู่ข้างบนไหมครับ
เป็นแหลก
อยู่ข้างบนครับ
เห็นอยู่ อุ้ยเห็น
กระโดด
เห็น เห็น
อุ้ยเห็น เห็นเห็น
เห็นตรงระเบียงได้ครับ
อุ้ยอุ้ย
อ้าวสมองหมดผมไม่ได้ซื้อมา
เก่งดู
เก่งดู
เก่ง
เย็บ
เก่ง
ไอ้
อุ้ยเอา
เว้ยเหมือนรู้ครับถือสุดรอเลย
อ้าว เก็บเลย เก็บไก่ เก็บไก่ เก็บไก่
เก็บไกล
จริงกระโดดขึ้นไปอยู่ด้านบน อือ
เก่งกระโดดขึ้นไปอยู่ด้านบน เออ
ตรงนี้เล็งได้ครับ มันมีช่องอยู่
ครับ
ครับ
กล้าตายนี่วิ่งไปเอเลยนะครับ
ถ้าเกิดกล้าตายนี่วิ่งไปเองเลยนะครับ
เพราะมันจะคิดว่าเราไปบี
ครับ
เพราะมันจะคิดว่าเราไปบี
นั่นไง
นั่นไง
ลุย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 
เชียร์เชียร์
ดูตรงประตูก็ได้
Master can speak fucking English in chat. Oh, wish they don't even use the chat.
ยิงหรอก
เน้นๆไม่ต้องไม่ต้องยิงหรอก
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นะกินข้าวก่อน
ไปละ
เอาบลอมดรอปไปด้วย
ไปละ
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 อืมครับ
ครับผม
เจอกันนะครับพรุ่งนี้
อืมครับเจอกันพรุ่งนี้